สวัสดีแฟนบอลที่รักนะครับ พบกับพี่บอยบอลเด็ดอีกเช่นเคยกับฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ ในส่วนของฟุตบอลวันนี้นะก็ถือว่ามีให้เลือกรับชมมากมายเลยทีเดียวนะครับ ทั้งในส่วนของฟุตบอลชิงแชมป์นะครับ แล้วก็ยูเครนพรีเมียร์ลีกกระชับมิตรทีมชาตินะครับลีกทูอังกฤษลีกวันอังกฤษนะครับ กระชับมิตร ยู ยี่สิบสาม โอ้โห วันนี้ถือว่ามีฟุตบอลให้เลือกรับชมมากมายเลยนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยพี่บอยจะเลือกคู่ไหนมาพูดคุยกันบ้างนะครับ ก็มารอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับพี่บอยขออนุญาตไปสรุปผลงานของเมื่อวานกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยพี่บอยเลือกมาวิเคราะห์ด้วยกันทั้งหมด สาม คู่ด้วยกันนะ คู่แรกก็จะเป็นคู่ของเนเธอร์แลนด์นะครับกับสกอตแลนด์คู่นี้ก็จบไปที่สกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็คู่ที่สองฮังการีนะครับกับตุรกี คู่นี้ฮังการีก็ชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับระหว่างโรมาเนียกับไอร์แลนด์เหนือนะครับ คู่นี้ก็เจ๊ากันไปนะครับ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง มาในส่วนที่ของฟุตบอลวันนี้นะครับที่พี่บอยเลือกมานะครับก็จะเลือกมา สาม คู่ด้วยกันนะครับ แต่แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องฝากไว้ก่อนสำหรับกลุ่มทีเด็ดฟุตบอล วี พี นะของพี่บอยบอลเด็ด ใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลย แอท พี บี โอ วาย แปดแปด นะครับ มีแอดด้านหน้าด้วย หรือตรงนี้สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือจะกดลิงก์ที่พี่บอยลงไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ ถนัดแบบไหนก็เลือกเอาแบบนั้นได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มไปเริ่มลุยที่คู่แรกกันเลยแล้วกันนะ คู่แรกที่พี่บอยเลือกมาในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคู่ของสโลวาเกียนะครับกับออสเตรเลีย คู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ มาดูในส่วนของฟอร์มการเล่นกันก่อนละกันนะครับ ห้า เกมล่าสุดของเจ้าบ้านสโลวาเกียนะครับ พวกเขาเนี่ยชนะไป สี่ หนนะครับ แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง แพ้ให้กับโปรตุเกสไปนะครับ สาม ประตูต่อสอง และตรงนี้เนี่ยทำกำไรให้นักลงทุนไปถึง สี่ เกมในใน ห้า เกมด้วยนะครับ ซึ่งฝั่งทีมเยือนนะครับออสเตรเลียเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวเช่นกันนะครับ ห้า เกมล่าสุดเนี่ยก็ชนะไป สี่ นะครับ แพ้ไป หนึ่ง ซึ่งผลงานการเจอกันนะครับของระหว่างสโลวาเกียนะครับกับออสเตรเลียก็เจอกันมาทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกัน เป็นทางสโลวาเกียนะที่เอาชนะไปได้ หนึ่ง หนนะครับ แล้วก็เสมอกัน สาม ครั้ง แล้วก็เป็นทางสโลวาเกียที่เอาทำกำไรให้นักลงทุนไปถึง สาม หนด้วยกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับพี่บอยมองว่าเจ้าบ้านสโลวาเกียเนี่ยชื่อชั้นแล้วก็ขุมกำลังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรองทางฝั่งทีมเยือนอย่างออสเตรเลียอยู่พอสมควรเลย แถมเกมนี้เนี่ยยังขาดกองหลังตัวเก่งนะครับ ขณะที่ทางฝั่งออสเตรเลียนะครับก็ขาดตัวเก่งไปหลายคนเหมือนกันนะครับ ถือว่าเกมนี้เนี่ยเสียหายไม่แพ้กันเลยนะครับ เรทราคาเนี่ยเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อปอปอนะครับ แนะนำว่า อยู่ฝั่งรองดีกว่านะครับเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยก็ต่างเสียแกนหลักไปเหมือนกันทั้งคู่นะครับเกมนี้เลยมองว่าน่าจะสู้กันสูสีแน่นอนนะครับบวกกับสถิติการเจอกันสองครั้งหลังนะครับก็จบเจ้ากัน ศูนย์ศูนย์ นะครับถึงสองครั้งด้วยเกมนี้เลยมองว่าโอกาสจบเจ้าเนี่ยน่าจะมีอีกเช่นเคยนะครับน่าจะมีโอกาสจบเจ้าสูงมากสำหรับคู่นี้พี่บอยก็ขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านสโลวาเกียละกันนะครับในราคาปอปอใครที่เห็นตรงกันก็ไปตามได้เลยนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็ไปต่อที่คู่ต่อไปกันเลยนะครับอีกหนึ่งคู่ในวันนี้ที่เลือกมานะครับก็จะเป็นคู่ของอังกฤษนะครับกับบราซิลคู่นี้เตะเวลาตีสองตรงนะครับไปดูในส่วนของฟอร์มการเล่นกันก่อนละกันนะครับห้าเกมล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านอังกฤษนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไปสี่หนเลยนะครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งอ่าเสมอ มาซิโดเนียนะครับในเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับส่วนฝั่งทีมเยือนบราซิลนะครับห้าเกมล่าสุดของบราซิลเนี่ยพวกเขาชนะไปแค่หนึ่งหนเท่านั้นเสมอหนึ่งแพ้ไปสามในสามนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ไปรวดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยไม่สามารถทำกำไรให้นักลงทุนได้เลยนะครับจากในห้าเกมที่ผ่านมา ซึ่งในส่วนของผลงานการเจอกันนะครับเป็นทางอังกฤษที่เอาชนะไปได้หนึ่งหนนะครับเสมอกันไปสามแล้วก็เป็นทางบราซิลที่เอาชนะไปได้หนึ่งหนเช่นเดียวกันเกมล่าสุดนะครับเล่นในบ้านอังกฤษจบไปสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ด้วยกัน สำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยว่าอุ่นเครื่องหนนี้นะครับมีแววเดือดแน่นอนเพราะว่าเป็นการปล่อยของนะครับลองทีมของทั้งสองคู่แล้วก็เป็นเจ้าบ้านอังกฤษนะครับที่ดูดีมีแววเก็บใช้ได้มากกว่านะครับเพราะว่าขุมกำลังเนี่ยในสายเลือดเนี่ยดุดันจัดจ้านอยู่แล้วนะครับพลังงานเนี่ยเอ่อล้นนะครับไม่ว่าจะเป็น แกนหลักต่างๆนะครับถือว่าวันนี้เนี่ยจัดทัพกันได้มาลงตัวแน่นอนนะครับฉะนั้นนะครับงานหนักเนี่ยน่าจะตกอยู่กับทีมเยือนอย่างบราซิลนะครับซึ่งสภาพทีมเนี่ยค่อนข้างพิการนะครับซึ่งวันนี้ต้องขาดตัวตึงไปหลายตัวเลยก็ว่าได้นะครับฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยนะครับที่เรทจะเปิดมาเอียงซ้ายนะครับให้เจ้าบ้านแบบนี้เมื่อพิจารณาจากภาพรวมนะครับของทั้งสองฝ่ายแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้พี่บอยขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอังกฤษละกันนะครับใครที่เห็นตรงกันก็ไปเลือกตามได้เลยนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็ไปกันต่ออย่างรวดเร็วนะครับไปต่อที่คู่สุดท้ายเลยนะครับคู่สุดท้ายวันนี้นะครับที่เลือกมาวิเคราะห์พูดคุยกันอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ของเดนมาร์กนะครับกับสวิตเซอร์แลนด์คู่นี้เตะในเวลาตีสองตรงเช่นเดียวกันนะครับ มาดูในส่วนของฟอร์มการเล่นของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนแล้วกันนะครับ ห้าเกมล่าสุดของเจ้าบ้านเดนมาร์กนะครับพวกเขาชนะไปสี่หนนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งหนแพ้ในเกมล่าสุดแพ้ให้กับไอร์แลนด์เหนือไปนะครับสองประตูต่อศูนย์ด้วยกัน ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับห้าเกมล่าสุดนะครับของสวิตเซอร์แลนด์นะครับพวกเขาเนี่ยชนะไปหนึ่งหนเท่านั้นเสมอไปสามแพ้ไปหนึ่งตรงนี้ชนะ เกมล่าสุดนะครับแพ้ให้กับโรมาเนียไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ตรงนี้เนี่ยไม่สามารถทำกำไรให้นักลงทุนได้เลยนะครับตลอดห้าเกมล่าสุด ซึ่งในส่วนผลงานการเจอกันนะครับก็เป็นทางฝั่งเดนมาร์กที่เอาชนะไปได้หนึ่งหนนะครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งหนด้วยกันนะครับ เกมนัดนี้นะครับนัดส่งท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนะครับของยูโรฝ่ายแพ้เนี่ยเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับแต่พอเข้าใจได้ว่าเนื่องจากการันตีในรอบสุดท้ายไปแล้วนั่นเองนะครับทำให้การโคจรมาพบกันในวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นการหยั่งเชิงไกลๆนะครับเพราะว่ามีโอกาสได้เจอกันในรอบสุดท้ายอยู่แล้วนะครับโดยพี่บอยเนี่ยขอเริ่มจากฝั่งเดนมาร์กก่อนแล้วกันดูเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าการเรียกขุนพลชุดใหญ่มานะครับแล้วก็ บวกกับได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านด้วยนะครับที่เข้าวินเหนือคู่แข่งมาห้านัดซ้อนด้วยนะมองดูแล้วในเกมนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเน้นหน่อยนะครับขณะที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับผู้มาเยือนเนี่ยก็ได้ทำการเรียกตัวเหล่าชุดที่ดีที่สุดมาเหมือนกันนะครับแต่อย่าลืมว่าผลงานก่อนหน้านี้นะครับดูไม่จืดเลยนะครับอย่างนั้นเนี่ยมองว่าเป็นเกมนอกบ้านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเนื่องจากสี่นัดท้ายนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับยังมองว่าการออกไปเยือนในวันนี้นะครับยังตกเป็นรองโดยปริยายเลยนะครับก็ขอให้เลือกไปทางต่อทางเจ้าบ้านน่าจะมีลุ้นกว่านะครับสำหรับคู่นี้พี่บอยก็ขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเดนมาร์กละกันนะครับคิดว่าน่าจะไม่สาไม่ไม่ยากนะสำหรับไม้กั้นในวันนี้ใครที่เห็นตรงกันก็ไปเลือกตามได้เลยชอบก็จัด ขัดก็สวนได้เลยนะครับเช่นเดิมเลยไม่ว่ากัน ก็สำหรับสามคู่ในวันนี้นะที่พี่บอยเลือกมานะครับก็จะเป็นคู่แรกนะครับระหว่างสโลวาเกียกับออสเตรเลียคู่นี้ก็เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านสโลวาเกียนะครับแล้วก็ในคู่ที่สองนะครับอังกฤษกับบราซิลคู่นี้พี่บอยก็เลือกไปที่เจ้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในคู่สุดท้ายนะครับเดนมาร์กกับสวิตเซอร์แลนด์คู่นี้ก็ขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเดนมาร์กเช่นเดียวกันนะครับสำหรับสามคู่ในวันนี้ที่เลือกมาวิเคราะห์ก็เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านทั้งสามทีมเลยนะครับใครที่เห็นตรงกันนะครับก็ไปเลือกตามกันได้เลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับฟุตบอลวันนี้เนี่ยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับกลุ่มทีเด็ดฟุตบอล วี พี ของพี่บอยบอลเด็ดนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะ แอท พี บี โอ วาย แปดแปด มีแอดด้านหน้าด้วยนะหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่พี่บอยขึ้นรูปไว้ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับกดลิงก์ที่พี่บอยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับก็กดที่ลิงก์ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันในกลุ่มในกลุ่มก็จะมีเซียนมาร่วมวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันให้ทุกวันนะครับมีเซียนอีกหลายๆท่านในกลุ่มตรงนี้มีทั้งฟุตบอลสดฟุตบอลเต็งนะครับฟุตบอลสเต็ปมีให้ครบจบที่เดียวเลยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับรับเชียร์รับชมกันอย่างสนุกนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่มีพื้นที่สำหรับรับเชียร์ฟุตบอลนะครับก็มาเจอกันในกลุ่มได้เลยนะครับ แอท พี บี วาย แปดแปด นะครับมีแอดด้านหน้าด้วยก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงวันนี้พี่บอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ